จากกระทรวงสาธารณสุขครับ
อืม ค่ะ
ก็เตือนแนวโน้มสถานการณ์โควิดกำลังเพิ่มขึ้น จริงๆเนี่ยทรงตัวอยู่พักหนึ่งแล้วก็ลดลง ก่อนที่เจ้า
ค่ะ
บี เอ จุดสี่จุดห้า เนี่ยจะเข้ามา
จะเข้ามา ค่ะ
ถูกต้อง ใครที่รอดมาบางคนบอกว่านี่คือซีซั่นที่หกที่เจ็ดละ
อืม
คือใครที่รอดมาหลายซีซั่นซีซั่นนี้ให้ระวังเพราะว่าติดง่าย
ติดง่าย
ติดง่ายกว่าตอนที่อ่าพูดกันว่าเราสองคนติดตอนต้นปีอีก
ใช่เราติดโอมิครอน
ติดง่ายกว่า
เราติดโอมิครอน
ใช่ เราโอมิครอนเป็นโอมิครอนช่วงแรกๆประมาณเดือนผมเดือนมกราพี่กบเดือนกุมภาไหม
ค่ะ ใช่ เอ่อกุมภา
อ่า
เออ ต่อเนื่องเลยนะ <chuckles> แต่ไม่ได้ติดด้วยกันนะ
แต่โอมิครอนจุดสี่จุดห้าเนี่ย
เราติดมาจากคนละที่กันอืม
คนละที่กันแล้วก็ห่างกันห่างกันพอสมควรเหมือนกันนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นการเตือนนะครับว่าแนวโน้มของโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า กำลังเพิ่มขึ้นทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะครับโดยเฉพาะผู้ติดเชื้อโควิดควรจะร่วมรับผิดชอบต่อสังคมคือถ้าติดเนี่ยกักตัวอย่างน้อยสิบวันนะครับลดการแพร่เชื้อแล้วก็การเกิดโรคในระลอกใหม่ครับนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติหัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวงและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าขณะนี้เนี่ยแนวโน้มสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังเพิ่มขึ้นสิ่งสำคัญคือทุกคนต้องช่วยกันเข้มมาตรการป้องกันโรคเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่เชื้อและการรับเชื้อจะช่วยให้การติดเชื้อลดลงและไม่เกิดเป็นคลัสเตอร์หรือว่าระลอกใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับโดยเฉพาะขอความร่วมมือผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วทั้งที่เข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกและแยกกักตนเองที่บ้านนะครับหรือว่าเจอแจกจบก็ตามทีซึ่งก็จะได้รับยามาแล้วก็กลับมาทานที่บ้านถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือโทรศัพท์เข้าระบบเพื่อให้ยาเนี่ยมาส่งถึงหน้าบ้านก็คือมาส่งที่บ้าน
อืม
หรือผู้ที่เข้ารักษาในโรงพยาบาลแล้วให้กลับมาบ้านก่อนครบสิบวันขอย้ำนะครับว่าขอให้กักตัวเองอย่างน้อยสิบวัน
ค่ะ
หากมีความจำเป็นจริงๆต้องออกนอกบ้านเนี่ยเช่นเดินทางไปโรงพยาบาลก็ให้สวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดจนครบสิบวันนับจากวันที่เริ่มมีอาการเนื่องจากขณะนี้พบว่าผู้ติดเชื้อจำนวนหนึ่งนะฮะมีจำนวนหนึ่งแหละครับที่ไม่ได้กักตัวจนครบตามกำหนด
อืม
แต่ออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านตามปกติทำให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อต่อได้ส่งผลให้เกิดการระบาดโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องเป็นวงกว้างและแพร่เชื้อไปยังกลุ่มเสี่ยงเช่นผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว